สวัสดีครับคุณผู้ชม ณ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนตรง ตอนนี้ผมอยู่ในกิจกรรมของเกมล่าสุดเป็นกิจกรรมธงนะครับ แล้วตอนนี้รองกิวกับผมเนี่ยก็อยู่อันดับหนึ่งของรวมเซิร์ฟนะครับ รางวัลของอันดับหนึ่งเนี่ยก็จะมีขนนกทอง ขนนกอัพขั้น2อัน ป้ายฉายา แล้วก็กรอบรูปสุดเท่ คือแค่เห็นก็รู้เลยครับว่ากูนี่เทพทู ถ้างั้นเราไปรับของทั้งหมดที่ได้จากกิจกรรมนี้กันเลยนะครับ กดรับของทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อย คราวนี้ก็ได้เวลาอัพพลัง ไปที่สวม แล้วก็ปีกเทพ 1 2 3 ไป ติชิง แล้วตอนนี้ปีกเทพตองกันห้าก็มาอยู่ในมือของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห พลังเพิ่มเป็นร้อยล้าน นอกจากเราจะหล่อเท่ขึ้นเลยนะครับ ปีกเนี่ยจะบวกสติตัดเลือดแล้วก็โจมตีด้วย แล้วตอนนี้ก็รู้สึกเสี้ยนมือยังไงก็ไม่รู้ ท่านรองเกี่ยวกับผมเนี่ยก็เลยอยากจะมาลองเปิดแพ็คตัวเล่นๆสัก100ป้ายสงสัยท่านรองกับผมอยากจะเข้าโรงพยาบาลนะครับ อยู่ดีๆไม่ชอบ อยากไปรักษาไต นั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำ ไปครับแพ็คนี้ไม่ได้นะครับ โอ้โห ยังไม่มาอีกนะครับ 100ป้ายมันต้องมาสักครั้งนะผมว่าเนี่ย เหลือ10ป้ายสุดท้ายแล้ว โอ้โห เดี๋ยวก่อน แต่ทว่าตอนนี้เนี่ยใจสั่งมานะครับว่าต้องจัดเพิ่มแล้ว ไปครับคุณผู้ชม เราจะเข้าโรงพยาบาลไปรักษาไตพร้อมกัน300แพ็คให้มันรู้ไปนะครับว่ามันจะไม่มา แต่ว่าถ้ามันไม่มาจริงๆ ผมว่าก็ต้องไปบวชเลยนะครับ ล้างสวยซะหน่อย
What? What the fuck?
มีใครให้เกลือกว่านี้ไหมเนี่ย โอ้โหไม่มาเลยนะครับ เหรียญ100ป้ายแล้วแกไปดูต่างหน้าดีกว่านะผมว่าเนี่ย แล้วตอนนี้เราก็ได้เศษมาทั้งหมด95เศษนะครับคือแม่งโคตรจะไม่คุ้มเลยนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปและก็จะได้มีแรงเติมเกมให้คุณผู้ชมดูอีกนะครับ